จะพาคุณผู้ชมไปยังจังหวัดนราธิวาสกันต่อนะครับ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มีการมอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัย และก็ให้เยี่ยมให้กำลังใจกับทีมเยาวชนโรงเรียนสุไหงโกลกครับ ที่โรงเรียนบ้านทอนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสภายใต้กิจกรรมรวมพลังซับน้ำตาสู่ชาวใต้ 67 คาเฟ่บ้านสวนนันทวันพาร์ค 888 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านทอนจำนวน 10 ทุนจากนั้นนะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ชุมชนบ้านทอนจำนวน 100 ชุด และนักเรียนโรงเรียนบ้านทอนจำนวน 100 ชุด ประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้ง น้ำมันน้ำดื่ม ยารักษาโรคปลากระป๋อง และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บรรจุภายในถุงรวมทั้งสิ้น 800 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจากภัยในครั้งที่ผ่านมาครับ
ค่ะส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธามผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้เยี่ยมให้กำลังใจทีมเยาวชนโรงเรียนสุไหงโกลกตัวแทนจังหวัดนราธิวาสค่ะที่ได้เข้าร่วมแข่งขัน To be Number One Teen Dancing Thailand Championship นะคะ 2025 รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ MCC Mall ชั้น 3 The Mall Life Store บางกะปิกรุงเทพมหานครค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้กล่าวชื่นชมความมุ่งมั่นและความสามารถของน้องๆที่เป็นต้นแบบเยาวชนที่มีคุณภาพแสดงศักยภาพในทางที่สร้างสรรค์ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนราธิวาสในครั้งนี้ค่ะและก็จะเป็นโอกาสในการแสดงความสามารถให้น้องๆนะคะมั่นใจในตนเองและแสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ค่ะร่วมส่งแรงใจนะคะให้กับน้องๆตัวแทนนราธิวาสในวันที่ 8 แล้วก็วันที่ 9 นี้ด้วยค่ะ
ครับผมเรายังอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ